เอาครับนะฮะก็สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Suwit TV ครับและนี่ก็คือรายการ FIFA จัดทีม EP 3 แล้วนะครับ วันนี้อยู่กับ ID ของน้องนัทสปอร์ตคลับนะฮะก็วันนี้ครับเราจะมาจัดทีมครับมูลค่ากว่า 5,000 ล้านเลยนะเว้ย 5,000 ล้านนะครับ ก็โอเคไปชมกันเลยครับผม และนี่ก็คือแผน 4-3-3 ครับผมนะฮะจากน้องนัทสปอร์ตคลับนะฮะนี่ครับผมจัดทีมให้เป็นแบบนี้นะครับ ก็ตอนแรกเนี่ยคู่เซนเตอร์แบ็กเนี่ยเขาใช้สกิลลามอสบวก 5 นะครับไม่ทราบปีเหมือนกันปี 15บวก 5 นะครับ ซึ่งถามว่าดีไหม ถ้าในแง่ของการไล่บอลหรืออะไรเงี้ยลามอสก็ค่อนข้างทำได้ดีครับ แต่ว่าจะมีข้อเสียตรงที่ว่าถ้าสมมติว่าโดนสวนกลับ ซึ่งแผนนี้มักจะโดนสวนกลับบ่อยมากนะครับ ถ้าไม่ใช้เพอร์มาเตซักเกอร์เนี่ยค่อนข้างยากครับในการที่จะเอาอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมเลยแนะนำให้ใช้เพอร์มาเตซักเกอร์ 06 WC นะครับ ก็น้องเขาก็ไปซื้อมานะฮะเนี่ยแบ็คขวาใช้แดเนียลเวสครับบวก 5 ตอนแรกใช้ลาม XI นะครับ ถามว่าดีไหมลามก็ ค่อนข้างวิ่งเร็วครับ แต่ด้วยความที่ตัวเตี้ยครับ คือตอนแรกเนี่ยกองหลังน้องเขาตัวเตี้ยหมดเลยครับ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาโดนลูกโด่งมาเนี่ย มักจะเอาไม่รอดครับ แล้วประตูที่เสียส่วนใหญ่เป็นลูกโหม่งนะครับนะเล่นอยู่นานครับแพ้แบบคือแพ้ด้วยลูกโหม่งจริง ๆ ครับนะฮะคือมันก็กว่าจะได้เข้าที่เข้าทางก็เป็นระบบนี้แหละฮะนี่ก็เป็นแผงแบ็คโฟนะครับนะฮะโรเบโตคาร์ลก็ค่อนข้างทำได้ดีอยู่แล้วนะครับบวก 4 ด้วย ต่อไปครับเป็นกองกลางครับเนี่ยครับใช้ CDM แล้วก็เป็น CM แล้วก็ CAM นะครับ ต่อไปครับกองหน้าครับ3กองหน้าเป็นเมสซี่ครับตอเรสแล้วก็คริสเตียโนโรนัลโดนะครับค่อนข้างโหดอยู่แล้วครับแผงหน้านะครับนะมาวิ่งเร็วครับตอเรสหาช่องได้เก่งมากครับ บอกได้เลยว่าเป็นกองหน้าคู่บุญที่ มันขาดไม่ได้จริงๆนะฮะ ตอนแรกเนี่ยน้องเขาใช้มันมีเฮอร์นานเคสโปแต่น้องเขาคงขายไปแล้วครับนะฮะมีเฮอร์นานเคสโปฮีกวาอินนะครับอาเกโลนะครับซึ่ง 3 ตัวนี้นะครับบอกตรงๆครับว่าใช่ว่าจะมีข้อดีหมดนะครับ ข้อเสียของมันก็เยอะนะครับเคสโปเนี่ยมีดีที่ความเร็วครับนะฮะความแข็งด้วย แต่เสียอย่างเดียวครับ คือหาช่องไม่ค่อยเก่งนะครับ ส่วนฮีกวาอินนะครับ ยืนเฉยอย่างเดียวครับผมนะฮะไม่ทำเหี้ยอะไรเลย จับบอลก็ลั่น ไอ้บ้านะครับ แล้วก็ต่อไปเป็นเซอร์กิโออาเกโลครับ แม้จะบวก 6 ครับนะฮะแต่ไม่ได้หมายความว่าเก่งขึ้นเลยครับนะฮะคือเหี้ยจริง ๆ ครับเหี้ยตรงไหนอะคือจับบอลแบบ คือกว่าจะจับบอลได้เวลาโยนลูกโด่งมาเนี่ยไอเนี่ยครับมักจะแบบว่ามีปัญหาครับนะครับ ผมแนะนำว่าอย่าใช้นะครับอาเกโล 14 ทีนะครับ เป็นประมาณนี้ครับแล้วดูค่า work rate ครับ ก็ work rate ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ CAM เนี่ยผมอยากให้ขึ้นสุดนะครับควรหา CAM ที่ดีกว่านี้ครับ พวกเจอหลาด 06U อะไรอย่างเงี้ยหรือถ้ามีตังพอก็ซื้อ XI ไปเลยครับนะฮะเพราะว่า XI ตอนนี้ก็ไม่ได้ยากครับนะ เติมเติมอย่างเดียวเดี๋ยวก็ได้ แล้วก็ CM ครับควรจะขึ้นสัก 2 ขีดนะครับนี่ก็จะเป็นประมาณนี้ครับนะฮะผมไม่ให้ CDM กับกองหลังขึ้นเลยนะครับ ต่อไปครับ เรามาดูกันที่ค่ารับบ้างครับผมนะ ค่ารับผมจะให้กองกลางเนี่ย2ตัวเนี้ย CM กับ CAM เนี่ยลงอย่างละ 2 ขีดนะครับนะฮะนอกนั้นก็ลงสุดครับผมนะฮะถ้าลงได้นะ ต่อไปครับ มาดูครับแผน FC บาร์เซโลนาครับแต่ว่ามึงใช้เรอัลมาดริดนะฮะ ความเร็วเกมครับอยู่ที่ 77 ครับ ส่งบอลอยู่ที่ 37 ครับผมนะฮะยืนตำแหน่งอิสระนะครับทำไมต้องส่งบอล 37 นะครับ เพราะว่าผมพยายามเน้นต่อบอลมากกว่านะครับนะฮะมันจะหาช่องได้ดีครับ ต่อไปครับส่งบอลครับอยู่ที่ 71 นะครับ ไม่เสี่ยงมากครับ คือตอนแรกผมปรับไป100นะฮะโดนตัดบอลนี่ชิบหายบรรลัยกันเลยครับผมนะฮะต่อไปครับเปิดบอลอยู่ที่ 39 นะครับ ไม่เน้นการเปิดบอลครับแผนนี้บอกแล้วนะครับ แต่ก็ถ้าหลุดก็ตามเซนส์นะเนาะถ้าแบบว่านักเตะเขาวิ่งหาช่องหลุดไปก็โยนได้ก็โยนครับนะ แต่ถ้าโยนไม่ได้ก็ไม่ต้องโยนนะต่อบอลกันไปเรื่อยๆนะเน้นความใจเย็นสุขุมดีกว่าครับ เพราะว่าเข้าทำเนี่ยมันอยู่ที่ 15 ครับ คือเข้าทำแบบรอบคอบครับไม่ผีผามนะฮะ ยืนตำแหน่งก็อิสระเหมือนเดิม ต่อไปครับ การกดดันครับอยู่ที่ 72 ครับ ก็จะเน้นการ pressing ครับนะฮะ ส่วนการกดดันครับอยู่ที่ 68 ครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้แหละ อยู่ที่การคุมกองหลังของเราด้วยนะครับ ว่าเราคุมเป็นมากแค่ไหนนะครับ การไล่บอลอยู่ที่ 37 ครับผมนะฮะ ก็ประมาณนี้ครับ ยืนตำแหน่งก็อิสระฮาตะนะครับ ไม่ใช่นะฮะ ประมาณนี้ครับผมนะ แผนทั้งหมดก็มีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดูรีวิวกันเลยครับ โอเคครับ มาดูรีวิวแผนนะครับ ก็จะเป็นแผนที่ค่อนข้างเน้นการต่อบอลซะเป็นส่วนใหญ่ครับผมนะฮะ มาดูจังหวะนี้ครับแดเนียลเวสครับได้บอลมาแล้วเปิดมาให้เบียร่าโขกไม่ได้ครับนะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมนะ คือต่อบอลหาช่องไปหาช่องมาแล้วก็เปิดใช้เปิดด้านข้างเอานะฮะ แล้วมาดูจังหวะนี้ครับโรเบโตคาร์ลอสแล้ว เซอร์กิโอลามอสครับซัดเข้าไปครับนะฮะเซอร์กิโอลามอสปฏิภาณครับผมนะสุดยอดจริงๆครับแล้วมาดูจังหวะนี้ครับโรนัลโดครับได้บอลมาจ่ายให้เฮอร์นานเคสโปครับนี่ครับจะจ่ายหาช่องอย่างนี้ครับแล้วดูครับเคสโปโยนมาลูนี่โขกไม่ได้ครับแล้วมาดูลูกเตะมุมจังหวะนี้ครับแดเนียลเวสเปิดมาแล้วเวียร่าซัดเต็มที่ครับ บอกตรงๆตะข่ายแทบขาดครับนะฮะ มาดูจังหวะนี้ครับ ฟาเดซาเปิดมาแล้วโรนัลโดได้บอลครับโยนมาให้ลิโอเนลมัตซีแล้วยิงครับโอ้โห ดูครับ เฉียบขาดจริงๆครับลิโอเนลมัตซีครับ นะถ้าเป็นคนไทยจะเรียกว่ามัตซีครับแต่ว่าถ้าเป็นอังกฤษจะเรียกว่าเมสซี่ครับผมนะเราต้องเรียกแบบไทยๆครับลิโอเนลมัตซีมาดูครับจังหวะนี้ครับอลองโซ่ครับได้บอลแล้วให้อิเนต้าโยนมาให้โรนัลโดใช้ speed ขึ้นมาแล้วเปิดมาลูกนี้แล้วเมสซี่ซ้ำอีกทีโอ้โห ตอนแรกโขกชนเสาครับนะฮะโกนี่ลงไปเด้ากับพื้นแต่ว่าเมสซี่ครับซัดเข้าไปแบบไม่มีโกครับนะฮะเฉียบขาดจริงๆครับเพราะว่าถ้าไม่เฉียบขาดก็คือโกรับได้ครับผมนะฮะ เรามาดูจังหวะนี้ครับฟิลิปลามครับ เปิดมาลูกนี้ป๊อกบาโอ้โหได้จากลูกเตะมุมอีกแล้วครับนะฮะ ทีมนี้ครับ คือต้องบอกว่า ID ของน้องเขาเนี่ย คือที่เห็นยิงเยอะๆอย่างเงี้ยจริงๆก็มีจุดอ่อนเหมือนกันครับคือลูกกลางอากาศครับเพราะว่าน้องเนี่ยค่อนข้างใช้กองหลังค่อนข้างเตี้ยครับนะแบ็คก็ตอนแรกจะมีลาม XI แล้วก็คาร์ลอสนะครับแล้วก็กองหลังก็จะมีลามอสกับแคนาวาโลซึ่งลามอสเนี่ยถามว่าดีไหมมันก็ดีนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่มันมักจะขึ้นแล้วก็ไม่ยอมลงครับนะเพราะฉะนั้นเราก็เสี่ยงต่อการโดนสวนกลับครับผมนะสำหรับแผนเนี้ยนะ ก็ถ้าใครคุมกองหลังดีๆครับผมว่าก็รับได้โอเคอยู่นะครับสำหรับแผนนี้มาดูจังหวะนี้ครับคูตินโญ่ครับได้บอลจ่ายให้ป็อกบาออกทางขวาให้เมสซี่ครับเมสซี่ เปิดมาลูกนี้แล้วคูตินโญ่แล้วตอเลสครับตอเลสแล้ว มีจับบอลก่อนแล้วยิงช่องแคบครับโคตรดูถูกเลยครับยิงแบบนี้ครับยิงแบบไม่ตอแหลครับคือยิงแบบเฉียบขาดมากๆครับดูจังหวะนี้ครับคานาวาโร่ได้บอลเอ้าแล้วตอเลสเสือกแย่งมาได้ครับแล้วมาดูจังหวะนี้ครับตอเลสต่อผุดเรื่องไงโดนจิ้มมาแล้วยิงโอ้โหเฉียบขาดอีกแล้วครับจังหวะนี้ครับบอกตรงๆครับนะตอเลส 08E นี่ไม่ผิดหวังครับนะถ้าใครใช้นะครับถือว่าเป็นกองหน้าคู่บุญเลยก็ว่าได้นะฮะ ดูจังหวะนี้ครับโรเบโตคาร์ลอสให้ตอเลสครับตอเลสยังไงครับจ่ายมาให้คูตินโญ่โดนจิ้มบอลไปแล้วเมสซี่จิ้มบอลได้เหมือนกันคูตินโญ่ยิงโอ้โห ช่องแคบครับ มิดฟิลด์ตัวกลางที่ต้องบอกว่า โอ้โหวินาทีนี้คือ key man ของลิเวอร์พูลครับแล้วก็ทำให้ตอเลสครับเป็น Man of the Match ไป
ครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นแผน 4-3-3 นะครับ ก็ฝากด้วยละกันสำหรับใครที่ชอบใจครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบใหม่คลิปหน้าครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ